อะไรนะ
อาหลาละ อาหลาอาหลา
อะไรละ
<laughs> พูดแบบเซ็กซี่แบบเสียงแบบเซ็กซี่อะเซ็กซี่
อะไร
อาหลา
อะไรละ อย่างนี้เหรอยังไงวะ
นั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วแล้วก็มีคำว่าอะไรอีไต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 
อีไต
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 อีคืออีคืออีคือ
อีไต
โอ๊ยเสียวอ่ะ โอ๊ยเสียวอ่ะ ไม่ตันพูดดิ
ทำไมต้องมีคำว่าเสียวอ่ะด้วยวะ
โอ๊ยเสียวมันมีหลายความหมายมินตันคิดไปไหนเนี่ย เออแบบเสียวฟันอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
แบบเสียว โอ๊ยเสียวอ่ะ
เอ้ยเสียวอ่ะ ทุกคนพาหนูกลับบ้านที
ไม่ทันแล้วมินตันไม่ทันแล้ว
放送。本当に久しぶり。3ヶ月。よし、やっていこう。家探そうか。どっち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 、逆、どっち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 、え、逆、あ、あー。